น้องเป็นไงบ้าง โอ้สุดยอด แพ้ใช่ไหม
ครับเมื่อกี้นะครับเพิ่งมาเล่นเกมของบูธมาริฟ้านะครับเป็นเกมซูโม่นั่นเอง เวทีที่เห็นนะครับอยู่ข้างหลังเมื่อกี้นี้มีผมกับพี่ตุ้ยนะครับเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็มีบรรดาแฟนคลับ มาวิ่งสู้ฟัดกับพวกเรา เหนื่อยมากครับเหนื่อยมากถ้าเกิด ยังไงเนี่ย ผมว่าเกมนี้เนี่ยผมน่าจะเป็นเกมที่แบบว่าได้ใกล้ชิดแล้วก็สนุกสนานกับศิลปินมากที่สุดเกมหนึ่งในงานนี้เลยครับผม
เป็นกำลังใจให้ค่ะรอน หนึ่งสองสามไป
สีเนี่ย
เออใช่
สองหมื่นบาทอ่ะแม็กนับเลย เอาครับสองหมื่นบาทหนึ่งครั้งครับ
แบ่งไงอ่ะอ๋อเดี๋ยววันนี้ขอนาฬิกาของแม็กกลับไปก่อนบ้านสักหนึ่งคืนนี้เหรอ
วันนี้ฉันขอผ้าพันคอไปอุ่นๆก่อน
อ๋อ
มีด้านไหนสู้อีกไหมครับ
นะครับ
หมื่นห้าแล้วส่วนด้านนี้อาหารและเครื่องดื่มบริการเต็มที่นะครับโดยทีและกุญแจซอน
หมื่น ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับชุดละ
เก่งมากเลยอ่ะ
อ้าวปรบมือหน่อยค่ะ
มองกล้องนี้นะคะมองกล้อง
เปิดนะคะ เดี๋ยวรอนะคะคนที่สองค่ะหนึ่งสองสามเริ่ม
เก่ากันเลยทีเดียว ลงคาถาก่อน โปสเตอร์นี้นะคะลายเซ็นของ เอ เอฟ ทุกคนเลยไม่รู้จะโชคดีหรือเปล่า
ที่เราเห็นด้วยในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณด้วยเอาต่อไปแต่มือกัน
เราก็มาอยู่ที่บูธที่จำหน่ายของที่ระลึกนะคะ ตอนนี้ก็ อัลบั้มเดบิวต์จอง เอ เอฟ หก The Album ของเราเนี่ย มันก็ได้วางแผงแล้วครับที่นี่เป็นที่แรกนะคะ ดีใจมากเลยที่ได้ออกมานี่นะคะ เป็นโฉมหน้าแบบนี้นะคะ Calendar ค่ะ ปี สองพันสิบ นะคะ ที่ มี รูปของพี่ๆทุกคนอยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็จำแนกด้วยว่าใครเกิดเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่อะไรยังไง โอ้โห ใคร สนใจก็สามารถติดตามกันได้นะคะ แล้วก็กิจกรรมวันนี้จะเป็นยังไง แล้วสนุกแค่ไหนเนี่ย ก็ติดตามกันเลยนะคะใน O-ZONING ค่ะ แล้วเจอกันช่วงหน้านะคะ
หาซื้อกันได้แล้วนะจ๊ะสำหรับปฏิทินตั้งโต๊ะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รวมรุ่น เอ เอฟ สอง ถึง เอ เอฟ หก จำหน่ายในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทที่ บี ทู เอส ทุกสาขา
อ่ามาแล้วเรียบร้อยนะที่สุดหล่อของเรานะคะจะมาร่วมเล่นเกมนะคะที่บูธของเมือง
ใครเป็นแฟนคลับบิวตี้ตามไปตกแต่งกันต่อได้เลยนะคะ ค่ะราคาย่อมเยา ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะมาสนุกกันนะคะ
เสื้อที่พิเศษมากครับ
ยังไงครับตีครับ
ยังไงครับ ผม อันนี้มันเป็นกางเกงกับเสื้อที่จากบ้าน The Master ครับ
โอ้
ใช่ใช่
หนึ่งคนโปสเตอร์อยากได้ไหมมีครบทุกคนนะคะ
ฟุตบอลวันนี้อยู่ที่กองกลางนะครับ ได้บอลแล้ว ลากบอลไปแล้ว ลากไปทางปีกซ้าย
ถ้าใครสนใจนะคะ ยิง ยิง ได้เลยนะ
ผู้โชคดีห้าท่าน
เป็นอย่างสูงเลยนะคะที่
น้องโบน้องโบ
โอเคค่ะ
เมื่อกี้ไปชูลูกบาสสนุกไหมคะ
คือคนเราเนี่ยมันถนัดไม่เหมือนกัน บางทีเราเราเกิดมาเราอาจจะไม่ได้ ชุดบาสเก่ง เราก็ทำอะไรไม่เก่งเลย
ร้องเพลงเก่งแต่งเพลงเก่งงี้
แล้วก็เมื่อกี้ชุดไปสิบสองลูก
ลงกี่ลูก
ไม่ลง
สถิติที่สูงที่สุดคือ เก้าหมื่นบาทครับ ตบมือด้วยตบมือด้วย ตบมือ
นี่ผมเพิ่งกลิ้งลูกบอลเล่นกับพี่แม็กซ์เสร็จ นะครับตอนนี้คือบรรยากาศรอบๆงานเนี่ยกำลังสนุกสนานแล้วก็คึกคักเป็นอย่างมากนะครับผม
เร็วเลยค่ะเร็ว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 
มาเลยอ่ะ